สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ สวัสดีครับวิลเลียม LYKN นะครับ
สวัสดีครับผมเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับแนท LYKN ครับ
สวัสดีครับผม LYKN ครับ สวัสดีครับตุ้ย LYKN ครับ ครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องขอเกียรติมากเลยที่ได้มาอยู่ในงาน Line Sticker Award นี้นะครับผมดีใจมากๆเลยอย่างเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นี่เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรครับพี่นัท
เพลงที่เพิ่งจบไปนะครับ ชื่อเพลงว่าแอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries นะครับ สามารถไปติดตามเพลงพวกเราได้ทาง YouTube Riser Music นะครับผม และที่สำคัญนะครับ เราไม่ได้มากันแค่เพลงเดียวแน่นอน พร้อมจะไปสนุกกับเพลงต่อไปหรือยังครับผม งั้นถ้าพร้อมแล้ว ไปสนุกกันเลยครับผม
ว่าปล่อยทางนี้บ้างฟอฟอฟอ
พวกผมเอง
เราเองเหรอไม่เป็นไรไม่ต้องรีบพักหายใจหายคอก่อนโหคุณโชว์กันเต็มที่ขนาดนี้ปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเขาหน่อยสิครับ อ่ะใครที่คิดว่าสภาพน่าจะดีสุดอยากจะตอบคำถามคนแรก อยากจะให้พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานของเราวันนี้นิดนึง LINE STICKERS Awards วันนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงคุณได้นั่งดูกันมาตั้งแต่รางวัลแรกเลยด้วย รู้สึกไงบ้าง
อ่ะ
ขอโทษด้วยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราเดินทางมาถึงนี้แล้วอยากให้หายใจหายคอเต็มๆอ่ะ
ครับก็จริงๆรู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้ว เพราะว่า
ครับ
เราเนี่ยได้ใช้ LINE Sticker ของตัวเองด้วยใช่ครับแล้วก็มีของตัวเองแล้วก็มีของพี่ๆหลายคนที่เขาเข้าชิงด้วยแล้วก็มารับรางวัลด้วย
ใช่ไหม
ก็เหมือนตื่นเต้นแล้วก็ได้เจอพี่ๆ
ครับผม
creator จริงๆด้วยใช่ครับ
เนอะเราก็เหมือนเป็นทั้ง creator แล้วก็เป็นผู้ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์มาใช้ด้วยไง
ใช่ใช่ครับบางคนก็เฮ้ยคนนี้เหรอคนนี้ใช้เหรออ๋อเราใช้อยู่จริงๆใช่ครับ
ใช่ไหม จริงแล้วเวลาเราส่งอะไรไปแล้วบางคนที่เขาส่งมาแล้วใช้สติ๊กเกอร์ชุดเดียวกันเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนกันนี่ว่า
เราคนประเภทเดียวกันนะใช่ไหมมันลิงก์กันได้นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้วันนี้ต้องบอกสนุกมากๆ แล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่มารอเชียร์เราวันนี้บ้างครับ
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ติดตามผลงานของ LYKN ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกเลิกกับเขาในการเป็นเพื่อน AI นะครับหรือว่าเพลงที่ 2 ลืมๆนะครับแล้วก็เพลงซิงเกิลล่าสุดของเราแอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries นะครับรับชมได้ที่ช่อง YouTube Riser Music ครับแล้วก็ซี LINE Sticker ของ LYKN ด้วยนะครับผม
เหงื่อไหลเป็นสายน้ำจริงๆ อยากจะให้นั่งพักกันก่อน แต่วันนี้ความพิเศษของเขาทำให้งานของเราสนุกขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ LYKN เจอที่ไหนสนุกแน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราให้ LYKN ได้พักกันก่อนละกัน
ครับ
ขอบคุณนะครับอ่ะปรบมือดังๆอีกครั้งนึงครับ น่ารักเหมือนเดิมและยังสนุกกันเหมือนเดิมนะครับผมการันตีได้เลยนะฮะทุกครั้งที่เราเจอกับ LYKN นะครับ